รถไฟสวนกัน
รถไฟสวนกัน
รถไฟสวนกัน อันนี้รถไฟ อันนี้รถไฟสีฟ้าอันนี้รถไฟสีม่วง
โอ้ยนี่รางเต็มเลยอะ
ราง
เห็นไหม
อันนี้เขาเสร็จแล้วทำเสร็จแล้ว
อะไรอะน้ำ
เมื่อกี้มันรถไฟฟ้ามาอยู่ข้างล่าง
อ๋อเมื่อกี้น้ำเห็นรถไฟฟ้าอยู่ข้างล่าง
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่องสามหมูซ่าด้วยนะครับ กดตรงนี้เลยนะครับ
สามหมูซ่า
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะสามหมูซ่าไปไหนคะ
ไป รถไฟ
นั่งรถไฟ
นั่งรถไฟไปหาพ่อ
ไปหาพ่อที่สามเสนใช่ไหม
ใช่
แล้วนี่กินอะไรอยู่ครับ
กินของหวานเป็นช็อกโกแลต
เป็นช็อกโกแลตมิ้ว
เป็นช็อกโกแลตเมล
ดูข้างในดูข้างใน
ช็อกโกแลตเมล
ข้างในขอดูข้างในหน่อยว่าเป็นยังไงเอ่ย เป็นช็อกโกแลต
รถไฟสวนกัน
รถไฟสวนกัน
อันนี้รถไฟ อันนี้รถไฟสีฟ้าอันนี้รถไฟสีม่วง
เหรอ
รถไฟสีม่วงสามารถเร็วมาก รถไฟสีฟ้าเร็วกว่าด้วยรถไฟสีม่วงช้ามากเลย
นี่เหรอรถไฟอ่ะ
แต่นี่
ไปแล้วไปแล้ว
แม่ทำไมรถไฟสีฟ้ามันเร็วอ่ะ
ก็เร็วเหมือนกันแหละ สนุกไหม
ตรงนี้คือรถไฟฟ้า
ข้างบนนั้นเป็นรถไฟฟ้าเหรอ อะไรอะน้ำ
เมื่อกี้มันรถไฟฟ้ามันอยู่ข้างล่าง
อ๋อเมื่อกี้น้ำเห็นรถไฟฟ้าอยู่ข้างล่างสายสีแดงใช่ไหม
ใช่
เขากำลังจะทดสอบไง อุ้ยเราไม่เห็นแล้วมีกองดิน
นั่นไงรถไฟฟ้าสี
ปิดอยู่อ่ะ เฮ้ยได้ไง
แดง
รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าสีแดงใช่ไหม นี่ไง
แต่ทำไมมันมีรถไฟฟ้าอยู่สีแดงกับสี
รถไฟฟ้าจอดอยู่
อยู่ทำไมรถไฟฟ้าอยู่ข้างล่างกับสีคนบนอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหม ก็นี้เขากำลังเตรียมทดสอบ
อันนี้สอบแบบ
เขาจะเปิด เขาใกล้เปิดให้บริการแล้วไปถึงรังสิตเลยสีแดงน่ะ เห็นไหม
พอรถไฟฟ้ามันเร็วมาก
ใช่เดี๋ยวน้ำก็ได้ขึ้นรถไฟฟ้าไง
หรือว่าคือรถไฟฟ้าแดงแล้ว
อ่าอีกไม่นาน
แต่รถไฟฟ้าแดงมันไม่มีตลาดบางใหญ่
อุ้ยอันนี้รถไฟพัง รถไฟพังแล้ว เห็นไหมพี่น้ำเห็นรถไฟพัง
อันนี้รถไฟฟ้าดีอันนี้รถไฟยังไม่ผ่าพอนะเขายังทำ
แล้วอันนี้อ่ะรถบรรทุกอะไรอ่ะ
แต่เขาทำแบบเก่า
อันนี้บรรทุกน้ำมันใช่ไหม
รถบรรทุก ใช้ของรถไฟได้ เป็นรถไฟแล้ว
อ๋ออันนี้เป็นที่บรรทุกน้ำมันแต่ว่าเก่าแล้วใช่ไหม
เก่าแล้ว
แล้วตรงนี้ล่ะ
รถไฟนี้มันไม่เก่า
เก่าแล้วแต่ว่ายังติดอยู่ใช่ไหม โอ้วันนี้ต้นน้ำเห็นรถไฟเยอะเลยนะเนี่ย
เก่าแล้วแต่เขายังขับได้
เหรอ
เขาไม่ขับหรอก นี่แบบน้ำมันของเขาแต่ไม่มีน้ำมัน
ตรงนี้เป็นที่เติมน้ำมันเขาเปล่า
แล้วน้ำมันเหมือนที่ไปปั๊มอ่ะ
มีถังน้ำมันเต็มเลยใช่ไหม
เหมือนที่เขาเขียนแบบปั๊ม
เหรอปตท.ใช่ไหม
ใช่ แม่รถไฟฟ้าสีแดง นั่นรถไฟฟ้าแต่มันคือรถไฟ
ไปแล้ว
เหมือนของรถไฟฟ้า
จะถึงบางซื่อแล้ว เดี๋ยว พอบางซื่อแล้วก็สามเสน อ่ะพี่น้ำเนี่ย
อ๋อแต่แม่ไปที่ไหนอ่ะ
สามเสนไงแต่ว่าต้องพอถึงบางซื่อค่อยโทรหาพ่อ
อ๋ออยู่แค่ถึง
อ่ะพี่น้ำมาดูต่อเร็ว
ทางซื้อไปแล้วว่าสามเสน
ใช่
โอ้มีขอนไม้ด้วย
อุ้ยมีขอนไม้เต็มเลย
ขอนไม้แต่ไม่ใช่ขอนไม้
ขอนไม้ไง เขาใช้ทำอะไรกับรถไฟอ่ะ
นี่รถไฟ เขาจะมาใช้ก้ลับมาต่อรถไฟต่อขบวนแบบนี้
โอ อ๋อ
เรามาต่อแบบที่รถไฟจะไปอ่ะ รถไฟเป็นเรนโบว์
รถไฟเป็นเรนโบว์อะไรคะ
เรนโบว์ เอ้า ทำไมรถไฟฟ้าไม่อยู่ข้างบนสุดกับข้างบนไม่สุดอ่ะ
เดี๋ยวพี่น้ำก็จะเห็นแล้วไงอีกไม่นานอีกแป๊บเดียว ประมาณ2 เดือน
แต่แม่ไปขึ้นรถไฟฟ้าที่ไม่คนบนที่สุด คนบนไม่ที่สุด
ครับ แล้วพาน้ำขึ้นรถไฟฟ้าตรงโน้นอ่ะตรงโน้นเป็นที่วิ่งของรถไฟฟ้าที่ต้นน้ำเห็นสีแดงเมื่อกี้นะ
รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าน่ารักจัง
รถไฟฟ้าน่ารักจัง
รถไฟฟ้าก่อนแต่ตอนนี้เขายังไม่เปิดแต่เขาทำอยู่
ตรงนี้เขากำลังทำอยู่ใกล้แล้วไงก็แม่บอกว่าใกล้เสร็จแล้วเนี่ย ตอนนี้ประมาณ 90% แล้ว
ให้เสร็จแต่พ่อเขาจะให้ขึ้นรถไฟฟ้ามาแบบวันนั้นอะ
อ่า
ไอ้วันนี้
เขาเปิดปุ๊บให้ต้นน้ำขึ้นปั๊บเลย
รถ ถึงสถานีแล้ว
สถานีบางซื่อ นี่เขาเปิดประตูให้คนลงแล้วเร็ว พี่น้ำใกล้ถึงแล้ว พี่น้ำครับใกล้ถึงแล้วครับ
จำแม่
ใกล้ถึงแล้วครับ ต้องเตรียมตัวแล้วนะครับ ไปแล้ว
แล้วเขาขึ้นอันนี้มาก่อนเลย
ไปนู่นแล้วเอารถไฟมา ใก ไปยัง
โอ้ยแม่มีรถไฟ 11 16วันนี้เอารถไฟ 11กับ16
พี่ จะออกแล้วนะ พี่น้ำวิ่งแข่งกับรถไฟไหม นี่พี่น้ำต้องวิ่งทางนี้เดี๋ยวพี่น้ำวิ่งตรงนี้นะ เดี๋ยวแม่ถ่ายนะพอรถไฟออกพี่น้ำวิ่งมาเลยนะ
Okay.
เดี๋ยวอย่าเพิ่งมาดิ ยืนก่อนยืนก่อนยืนตรงนี้ก่อน อยู่ตรงนี้นะ อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา เอาพี่น้ำวิ่งแข่งกับรถไฟมาเลยมาเลย <laughs> อ้าวโอ้ยพี่น้ำชนะรถไฟอ่ะชนะแล้ว บ๊ายบาย
พ่อคะหนูเห็นรถไฟฟ้าอยู่ข้างหน้าสีแดงน่ะ
อ้าวนี่นะคะพ่อมารับแล้ว พ่อมารับแล้วรถไฟพี่น้ำรถไฟมาพอดีเลย
พ่อคะ
โอ้ โอ้
เห็นจัง ต่อไปอ่ะ
จอดแล้ว
ส่วนโดยสารปลายทางจะเป็นสถานี
ไปไหน
สถานีผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพ
ไม่ได้ขึ้นไปไหน
ไปทางสถานีชุมทางแก่งคอย ผู้โดยสารที่จะโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อย
ไม่ได้ขึ้นแล้วพ่อมารับถึงแล้ว
รถเที่ยวนี้ออกจาก
นี่ค่ะพวกเรานะคะก็ถึงแล้วนะคะคุณพ่อมารับเรียบร้อยแล้วค่ะ
หนึ่งเก้า
พวกเราต้องขอตัวลาก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ค่ะ
มาค่ะ
แล้วถ้าน้องๆคนไหนใจดีนะคะกด Subscribe
ไปแล้วนะเลยค่ะ
ให้พวกเราด้วยนะคะ กดตรงนี้เลยค่ะกดเลยบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ
ค่ะ